ในวันหยุดพักผ่อนแบบนี้หากได้ใช้เวลากับครอบครัว ก็น่าอิจฉาความสุขของพวกเขากันจังนะครับ แต่รู้สึกว่าผู้ใหญ่บางคนนะครับจะยังคงมีธุระหรือภารกิจบางอย่างที่ไม่เข้ากันกับวันพักผ่อนสบายๆของครอบครัวสักเท่าไหร่นะครับ การได้อยู่ด้วยกันนะครับถ้าได้ใส่ใจกันดูแลความรู้สึกและความเป็นอยู่ซึ่งกันและกันนะครับก็คงจะไม่มีอะไรมาทำลายความสุขของครอบครัวได้ครับแต่เรื่องที่คาดไม่ถึงก็มักจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวนะครับคุณผู้ชมเคยได้ยินหรือได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับภาวะสมองเสื่อมกันบ้างไหมครับภาวะสมองเสื่อมอาจเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงที่เข้ามาทำลายความสุขของครอบครัวได้นะครับซึ่งผมเชื่อว่าคงไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นกับครอบครัวของตัวเองครับรายการปลดล็อคสมองเสื่อมนะครับจะทำให้คุณผู้ชมเข้าใจและเข้าถึงภาวะสมองเสื่อมได้ในทุกๆมิติ ซึ่งผมหวังว่าความรู้จากรายการนี้ครับจะส่งผ่านไปเป็นความหวังให้แก่ผู้ที่กำลังเผชิญภาวะสมองเสื่อมและเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปนะครับ ว่าไงครับพี่แนน กุญแจรถของพี่แนนเหรอ ก็แขวนไว้ตรงที่ประตูไง ดูแล้วเหรอ ลองนึกดูดีๆ เมื่อวานเข้าบ้านแล้วทำอะไรบ้างอะ นึกได้เหรอ อ๋อ อยู่บนตู้เย็น เมื่อวานตอนไปเปิดตู้เย็นคงไปกินน้ำแล้วก็วางไว้บนตู้เย็นน่ะสิ เจอก็ดีแล้ว วันหลังก็มีสติหน่อยแล้วกันนะครับ ครับครับสวัสดีครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ เคยเป็นแบบพี่สาวผมคนนี้บ้างไหมครับ วางของไว้เองแล้วก็ลืมเองว่าวางไว้ตรงไหน
ค่ะของที่ลืมบ่อยๆเนี่ยค่ะคือแว่นค่ะเพราะว่าเราเนี่ยใช้ประจำส่วนที่ว่าจะวางที่ไหนเนี่ยก็น่าจะเป็นทุกที่เลยไม่ว่าจะอาบน้ำหรือตรงนู้นตรงนี้เมื่อเวลาเราที่ไม่ได้ใช้เพราะว่าเราเสียบใช่ไหมคะเราก็จะวางทิ้งไว้แต่เวลาที่จะนึกขึ้นได้นี่คือเวลาที่เราต้องทำการนั้นนะคะเช่นไม่ว่าจะอ่านหนังสือหรือจะดูทีวีหรือจะอะไรก็แล้วที่ concern กับการที่จะต้องใช้แว่นสายตาค่ะบ่อยไหม ก็บ่อยมากเหมือนกันค่ะ โดยเฉพาะแบบว่าบางทีอยู่บนหัวตัวเองยังลืมเลยอะว่าแบบอ้าวแว่นไปไหนแว่นแม่อยู่ไหนโอเคอยู่บนนี้
อ๋อเคยลืมในห้องน้ำ ห้องน้ำชายนะครับที่ทำงาน แล้วก็คือลืมคือไปปัสสาวะแล้วก็ลืมแว่นตาวางไว้ที่วางของ แล้วก็ คิดว่าจะรีบกลับมาทำงานน่ะก็เลยลืมทิ้งไว้ ครับผม
มีเมื่อเช้าค่ะ ก็หากระเป๋าโน้ตบุ๊กมาทำงานไม่เจอจำได้ว่า ทุกวันศุกร์ต้องเอาโน้ตบุ๊กมาทำงานที่บ้าน แต่ว่าเมื่อเช้าหาไม่เจอก็นั่งนึกเอ๊ะหรือว่าเราลืมตอนแรกคิดก่อนว่าเราลืมว่ามันเป็นวันศุกร์หรือเปล่าคิดว่าหรือเราทิ้งไว้ที่ออฟฟิศนั่งนึกดีๆอ๋อเมื่อวันเสาร์เราจัดกระเป๋าเราเลยเห็นว่ามันรกเราย้ายไปกระเป๋าใบหนึ่ง แล้วก็หากระเป๋าใบนั้นไม่เจอพอดีแม่บ้านย้ายไปไว้อีกที่หนึ่งผ่านไปวันอาทิตย์ไปเที่ยว พอนึกออกก็เรามานั่งหาใบนั้นใบใหม่แล้วก็เจอ
ก็เป็นนาฬิกาค่ะ คือปกติพี่จะถอดนาฬิกาไว้ประมาณที่ชั้นล่างตรงแถวๆบันได และทีนี้มีวันหนึ่งอ่ะพี่ลืมไปว่าพี่ถือขึ้นไปบนห้องนอน แล้วพอถึงเวลาที่เราจะใช้เกิดหาไม่เจอตรงจุดเดิมที่เราเคยวางพอมันเปลี่ยนที่ปุ๊บเลย เอ๊ะ เราไปวางไว้ตรงไหน มันก็เลยนึกขึ้นได้ เอ๊ะ หรือว่าจะอยู่ชั้นที่ห้องนอน เพราะว่ามันมีอยู่2ที่ที่ความน่าจะเป็นที่เราลืมก็คือ ไม่ชั้นล่างก็ต้องห้องนอนแล้วล่ะ แต่ที่ประจำมันก็คือชั้นล่างตรงบันได วันนั้นคือพอจะใช้แล้วนึกขึ้นได้ว่ามันไม่อยู่ตรงนี้มันต้องอยู่บนห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบ่อยเหมือนกันค่อนข้างบ่อย นาฬิกากุญแจรถเรื่องฉีดน้ำหอมมันก็มีก็คือบางทีแบบลืมว่าเรายังไม่ได้ฉีดน้ำหอม คือปกติก็จะฉีดแต่ว่ามีวันนึงเดินออกมาเอ๊ะวันนี้มันขาดอะไรไปวะอ๋อยังไม่ได้ฉีดน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยก็เดินกลับขึ้นไปใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เราลืมแว่นเนี่ยนะคะก็เป็นเพราะว่าเราทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันค่ะพอทำอันนี้ปุ๊บอ้าวพอไปจับอันอื่นอันนี้ลืมแล้วอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะค่ะ <chuckles>
คิดว่าใจเราไปจดจ่อกับเรื่องอื่นน่ะก็เลยทำให้เราลืมของที่วางไว้ ครับผม
จะเริ่มจากการไม่ตั้งสติมากกว่า คือวางแล้วไม่ได้สนใจอะไร คือแบบเฮ้ยเกะกะวางแล้วก็ทำอย่างอื่นอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ว่าเรื่องอายุมีส่วนแล้วก็สมาธิ ถ้าเราไม่มีสติมันก็จะลืมได้ค่ะเหมือนกับว่าเราต้องตั้งสติให้ดีๆด้วยแล้วก็อายุก็มีส่วนสำคัญด้วยค่ะ
หลายคนคงคิดว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นนะครับก็จะมีอาการขี้หลงขี้ลืมเป็นธรรมดา แต่สำหรับคนหนุ่มสาวจะมีอาการแบบนี้บ้างหรือไม่นะครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่แล้วกลับมาดูกันครับว่าคนอายุ 20-30 ปีนั้น จะมีอาการขี้หลงขี้ลืม วางของแล้วจำไม่ได้กันสักกี่คนครับ
ก็ลืมแบบกระเป๋าเครื่องสำอางแล้วก็ลืมโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกับว่าเราถือไว้แล้วแล้วเราก็ไปวางเอาไว้แล้วคราวนี้ก็ แบบว่าแป๊บเดียววางไว้แป๊บเดียวแล้วก็ทำนู่นทำนี่ก็ลืมเลยอะค่ะพอลืมแล้วก็สักพักหนึ่งอะค่ะไม่นานเท่าไรก็จะนึกออกค่ะ
ก็เคยนะครับก็คือ ส่วนใหญ่ของผมส่วนใหญ่จะเป็นพวกกระเป๋าตังค์อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าคือผมชอบคือมันกระเป๋าตังค์ผมไว้ที่ข้างหลังอะครับแล้วเวลานั่งบางทีมันก็ มันจะติดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็กลัวพวกบัตรอะไรอย่างเงี้ยมันหักก็จะเอาออกมาวางแล้วก็จะเดินไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะลืมไว้ครับ
เคยลืมของเวลาวางไว้อย่างเงี้ยครับสมมุติว่าจะขึ้นรถอย่างเงี้ยบางทีมือเราถือหลายอย่างใช่ไหมครับเราก็ตั้งไว้บนรถเพื่อจะเปิดประตูใช่ไหมครับ พอเข้ารถปุ๊บปิดประตูของก็ยังอยู่ข้างบนรถเลยอย่างเงี้ยครับก็สรุปว่าคือลืมไว้ข้างบนแล้วขับออกไปอะไรเงี้ยมีคนตะโกนชี้ว่าเฮ้ยอยู่ข้างบนนะของอะไรเงี้ยก็คือลืมไว้ข้างบนรถยนต์นะครับครับ
เคยลืมพวกมือถืออะครับ ลืมไว้แถวแถวมอเนี่ยแหละครับ วางไว้ ชอบเล่นแล้วก็วางทิ้งไว้
อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นคนขี้หลงขี้ลืมอยู่แล้วแล้วก็อาจจะสมาธิสั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจอาจจะแบบว่าทำนู่นทำนี่อยู่ดีมันก็หายไปจากความทรงจำอะค่ะแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือผมคิดว่า เหมือนตอนนี้เราให้ความสำคัญกับมันค่อนข้างน้อยกว่าอย่างอื่นอย่างแบบ อย่างทุกวันเนี้ยผมใช้มือถือเยอะใช่เปล่าครับบางทีเราไป concentrate กับสิ่งอื่น ก็เลยทำให้เราแบบลืมไอ้สิ่งที่มันไม่ค่อยได้ใช้ไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยลืม
ส่วนใหญ่ที่เวลาลืมของนะครับคิดว่าบางทีเรามีอะไรให้คิดเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องแบบธุรกิจเรื่องอะไรแบบเนี้ยครับบางทีมันมีให้มาคิดมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนบางทีเหตุการณ์เฉพาะหน้าเนี่ยทำให้เราลืมไปเสียอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับมัวแต่คิดเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องนั่นอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีหลายเรื่องให้คิดก็เลยมันเลยลืมได้ครับ
ก็น่าจะ <laughs> ตัวเองเลยครับเป็นนิสัยขี้ลืมอะไรอย่างงี้ครับ
เพิ่งจะอายุไม่เท่าไหร่นะครับก็ขี้หลงขี้ลืมกันแล้ว แสดงว่าเหตุผลที่แท้จริงไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับอายุอย่างแน่นอน แต่จะเป็นเพราะเหตุผลอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญกันครับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่อาจารย์สังเกตในตอนที่อาจารย์ดูหรือว่าพูดคุยคนทั่วไปเนาะ อันที่เราเจอบ่อยที่สุดก็คือคนไข้หลายคน อาจารย์จะชอบถามบอกว่าขับรถหรือเปล่า แล้วเขาก็บอกขับรถ แล้วมีใครบ้างไหมพอขับรถเสร็จแล้ว จอดรถแล้ว เดินมาชับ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 10 กว่าก้าวอ้าว นึกไม่ออกแล้วว่าตัวเองล็อกรถหรือยังนะคะ แล้วต้องกลับไปดู หรือหลายเรื่องที่เราเจอหรือหลายคนที่เจอนะคะ ก็คือกำลังทำนู่นนี่นั่นอยู่นะ แล้วเกิดนึกขึ้นมาว่าอยากจะไปหยิบอะไรสักอย่างหนึ่ง วิ่งแจ้นขึ้นไปว่าจะไปหยิบของ ปรากฏว่าพอไปถึงที่ก็นึกไม่ออกว่าจะหยิบอะไร ต้องเดินกลับมาที่เดิมแล้วก็บอกว่าอ๋อนึกออกแล้ว อันนี้ก็เป็นลักษณะของการลืมซึ่งบางทีอาจารย์จะแซวเล่นๆเนาะอาจารย์ว่าอันนี้ไม่ใช่ขี้ลืมหรอกเราเรียกสติแตก หมายความว่ายังไงปกติแล้วเนี่ยคนเราถ้าจะจำอะไรได้ เราต้องมีการบันทึกความจำก่อนความจำของเราเนี่ยทำงานคล้ายๆเครื่องเทประดับหนึ่งนะ ถ้าเราจะ อัด หรือว่าบันทึกเทป จะเป็นเสียงพูดหรือว่าบันทึกรูปภาพรูปถ่ายเนี่ยเนาะ เราก็อาจจะต้องกดนะเราเรียกกด record ก่อนกด record พอกดเสร็จแล้วปุ๊บเทปก็จะหมุนไปเนาะพอหมุนไปแล้วนะคะเราหยุดมันแล้วเราก็กรอเทปกลับ แล้วเราก็ถึงจะมาเปิด play ถึงจะเล่นออกมาว่าเมื่อกี้เราบันทึกอะไรไว้ ในสมองเราเรื่องของความจำก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันต้องมีการบันทึกก่อน พอบันทึกแล้วร่างกายจะไปจัดเก็บตามระบบ แต่ว่าร่างกายจะต่างจากเทปตรงที่ว่าไม่ต้องไปกรอกลับเนาะพอถึงเวลาที่มันบันทึกเรียบร้อยแล้วพอเราเรียกปุ๊บมันจะออกมาเลยว่าเมื่อกี้เราทำอะไร ตอนนี้คนหลายคนทำกิจกรรมต่างๆด้วยความไวและเป็นการทำแบบอาจารย์เรียกอัตโนมือ หมายความว่ามันด้วยความเคยชินหรือมันด้วยความที่ทำแป๊บหนึ่งหรือใจมันไม่ได้อยู่ตรงนั้น มันจึงไม่มีการบันทึกความจำ พอไม่มีการบันทึกความจำเข้ามันก็จะนึกไม่ออกมันจะไปนึกออกได้ยังไงก็ยังไม่ได้จำเลย นะคะของพวกนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นได้ในคนทั่วๆไป
เริ่มมีวิชาการเข้ามาเกี่ยวข้องกันมากขึ้นแล้วนะครับ แต่ก่อนที่เราจะลงรายละเอียดกันมากกว่านี้ เราไปทำความเข้าใจกับสมองและเข้าใจการทำงานของสมองกันอย่างง่ายๆกันก่อนครับ นี่คือภาพจำลองของสมองครับ สมองคืออวัยวะสำคัญทำหน้าที่เกี่ยวกับการจดจำ การคิด และความรู้สึกต่างๆ สมองของเราประกอบด้วยตัวเซลล์ประมาณ 10,000 ล้านตัว หรือ 12,000 ล้านตัว แต่ละตัวมีเส้นใยที่เรียกว่าแอ็กซอนและเดนไดรต์สำหรับให้สารสื่อประสาทแล่นผ่านถึงกัน การที่เราจะคิดหรือจดจำสิ่งต่างๆนั้น เกิดจากการเชื่อมต่อของกระแสไฟฟ้าในสมองนั่นเอง คนจะฉลาดมากฉลาดน้อยขึ้นอยู่กับความสามารถในการใช้กำลังไฟฟ้าในสมองนี่เองครับ สมองของเราแบ่งออกเป็น 3 ส่วน แต่ละส่วนทำหน้าที่แตกต่างกันไป สมองส่วนหน้าทำหน้าที่เก็บข้อมูล ควบคุมการทำงานของร่างกาย กล้ามเนื้อ การรับสัมผัส ความจำ เชาวน์ปัญญา และการได้ยิน สมองส่วนกลางถูกสั่งการออกมาจากสมองส่วนหน้า ควบคุมการเคลื่อนไหวและการทำงานของประสาทตา และสมองส่วนท้ายควบคุมการทำงานการเคลื่อนไหวของร่างกาย การทรงตัว และควบคุมการหายใจ การหมุนเวียนของเลือดครับ แต่บางครั้งผมก็สงสัยนะครับว่าสมองทำงานผิดปกติหรืออย่างไร จึงทำให้เรามีอาการหลงหลงลืมลืมได้ เราไปดูเหตุการณ์จำลองต่อไปนี้กันครับ
หาอะไรอีกล่ะคะคุณนาย ลืมอะไรอีกแล้วใช่ไหม
กุญแจรถสิ ไว้ในเนี้ย ไม่รู้อยู่ไหน
จะไปหาในกระเป๋าทำไม เมื่อวานน่ะหนูเห็นวางไว้ที่ข้างประตูเนี่ย นี่ไงคะ คุณนายขี้ลืม จะเจอไหมนะอยู่ในกระเป๋าน่ะ
แกมาหยิบกุญแจในกระเป๋าแม่ใช่ไหม แอบเอารถแม่ไปขับอีกแล้วใช่ไหม
เวอร์นะคุณนาย หนูก็มีรถหนู หนูจะเอารถแม่ไปทำไม
อย่ามาโกหกเลย แม่เอากุญแจใส่กระเป๋าไว้ ไม่ได้วางไว้ที่ไหน
ก็เมื่อวานน่ะ หนูเห็นกับตาว่าแม่วางไว้ข้างประตูตรงนั้น ขี้ตู่แล้วคุณนาย ไม่เอาแล้วไม่คุยด้วยแล้วไปทำงานดีกว่า เอาไปเลยค่ะ ไปก่อนนะคะ คุณนายขี้ลืม บ๊ายบาย
ไปเลยไป ไปไหนก็ไป
เรื่องที่ ลูกเห็นว่าแม่เอากุญแจไปแขวนไว้ แล้วเสร็จแล้วพอถึงเวลาแม่กลับไปหากุญแจที่กระเป๋า อาจารย์บอกว่าอันนี้อาจจะเป็นอะไรที่ปกติก็ได้ไม่ปกติก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าของเดิมของเขาเนี่ยเป็นอย่างไร เช่น ถ้าหากว่าเดิม แม่เคยแขวนไว้ตรงนี้ประจำทุกวัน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 ทำมาอย่างนี้เป็นกิจกรรมเป็นปกติ แต่ปรากฏว่าวันนี้เธอกลับไปหา ในกระเป๋าซึ่งไม่ใช่ที่ที่เธอเคยไว้อันนี้ดูไม่ค่อยจะปกตินะดูแปลก แต่ถ้าเดิมแม่เขาเคยใส่ไว้ในกระเป๋า เขาเคยใส่กระเป๋าของเขาไปแต่ว่า เมื่อวานนี้เกิดบังเอิญเขามองไปเห็นตรงนั้นก็เลยเอาไปแขวนไว้ อันนี้เป็นอะไรที่มันไม่ใช่ความปกติของเขา มันก็อาจจะเป็นอะไรที่เขาอาจจะไม่ได้บันทึกตรงนั้นเนาะพอถึงเวลาเห็นปุ๊บก็จับแขวนแขวนไปเสร็จปุ๊บไม่ได้ใส่ใจเลยว่าอยู่ตรงไหนแล้วก็กลับไปพะวงหากับจุดที่เขาเคย ใช้เคยวางเคยเก็บมันมาก่อนประมาณนั้นนะเพราะนั้นอาจจะต้องดูค่ะ เวลาที่เราดูว่า คนคนหนึ่งมีการลืมเราต้องดูเทียบกับของเดิมของเขาว่าเดิมของเขาเป็นยังไงและตอนนี้มันได้มีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงมันไม่มีการลืมเรื่องเดียวหรือวิธีการเดียวที่จะบอกว่าคนนี้ผิดปกติหรือไม่ผิดปกติมันต้องอยู่กับสิ่งแวดล้อมของคนนั้นเนาะ ถ้าหากว่าอย่างอาจารย์ปกติอาจารย์จะเก็บกรรไกรไว้ตรงนี้ แล้วก็ปรากฏว่าวันนี้อาจารย์เกิดไปหากรรไกรอีกที่หนึ่งซึ่งลูกบอกว่าไม่เคยเลยแม่ไม่เคยเก็บกรรไกรไว้ตรงนี้ทุกทีก็ต้องเก็บตรงนั้นแกสั่งคนอื่นนักหนาเลย ว่าเอาไว้ตรงนั้นนะ ปรากฏว่าวันนี้แม่กลับมาเดินหาถามหาอะไรหากรรไกรเอากรรไกรก็ต้องอยู่ตรงนู้นสิอันเนี้ยไม่ปกติค่ะ เนาะเพราะฉะนั้นการที่จะดูว่าเป็นอะไรอย่างไรอาจจะต้องสังเกตแล้วก็คนที่อยู่ใกล้ชิดค่ะคือคนที่ดีที่สุดที่จะบอกอาจารย์ได้ว่าอะไรที่มันแปลกไปอย่างไรนะคะและข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยที่จะมาเชื่อมโยงกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนรอบๆข้างเรานั้นมันเป็นอะไรที่พบได้ทั่วๆไปหรือมันเป็นอะไรที่บอกว่าเอ๊ะชักจะไม่ปกติเสียแล้ว
คราวนี้คงเข้าใจกันแล้วนะครับว่า คำพูดที่ว่าแก่แล้วหลงลืมกับคนขี้ลืมนั้นถึงแม้จะมีอาการคล้ายๆกันแต่แตกต่างกันทั้งความหมายการกระทำและความตั้งใจนะครับแต่ที่สำคัญเราจะแก้ไขปัญหาการหลงลืมหรืออาการขี้ลืมได้หรือไม่นะครับช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบกันครับ คราวนี้ผมมีคำถามมาถามคุณผู้ชมนะครับลองดูอาการต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วลองคิดดูว่าเป็นอาการขี้ลืมปกติหรือผิดปกติหรือไม่ครับ
ก็เคยจอดรถไว้หน้าที่ทำงานนะคะแล้วก็เดินเข้าที่ทำงาน แล้วก็มาคิดได้ว่าเฮ้ยเราล็อกรถหรือยังก็ต้องเดินกลับไปที่รถใหม่ ปรากฏว่าเราก็ล็อกรถไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
แม่ให้ไปหยิบกระเป๋าตังค์ในห้องนอนค่ะ แต่พอไปถึงห้องนอนก็นึกไม่ออกว่าจะหยิบอะไร
คือวันที่ผมแต่งงานคุณย่าเขาจำไม่ได้ว่าเขาถอดแหวนให้เป็นของขวัญวันแต่งงาน แต่ก็พอมาเจอกันหลังแต่งงาน คุณย่าเขาเห็นแหวนที่มือแฟนผมเขาก็ถามว่าแหวนฉันไปอยู่กับเธอได้ยังไง
คิดคำตอบกันไว้บ้างหรือยังครับ ผมใบ้ให้นิดนึงนะครับว่ามีอาการขี้ลืมแบบผิดปกติอยู่หนึ่งเรื่องนั่นก็คือเรื่องที่คนสุดท้ายเล่าให้ฟังว่าคุณย่าจำไม่ได้ว่าถอดแหวนให้หลานสะใภ้ครับส่วน2เรื่องแรกนะครับเป็นอาการขี้ลืมของคนทั่วๆไปส่วนใหญ่นะครับที่มักจะไม่มีสมาธิในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่เดี๋ยวเราไปฟังคำอธิบายจากผู้เชี่ยวชาญกันครับ
การลืมบางเรื่อง ลืมสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นช่วงเวลาใหญ่ๆนะคะถ้าเป็นภาษาหมอนะเราเรียก episodic memory มาจากคำว่า episode episode นึกออกเนาะตอนที่เราไปดูภาพยนตร์บอกว่านี่ episode 1 episode 2อะไรอย่างงี้ก็แบบว่าเฮ้ยนี่คือเหตุการณ์ช่วงนี้นะก็ปรากฏว่าคนไข้จะลืมอย่างนั้นเนี่ยลืมไปทั้งยวง ลืมไปทั้งช่วง เช่น ไปงานแต่งงานหลานชายคนโปรด แล้วก็พูดคุยกับเขาอย่างดิบดีถอดแหวนในมือออกไปเพื่อจะรับไหว้หลานสะใภ้ แต่ว่าคุณย่ากลับจำไม่ได้เลย หรือฝืนก็จำไม่ได้ไปเห็นแหวนที่หลานสะใภ้ใส่มาก็ยังไปบอกว่านี่เธอเอาแหวนฉันมาจากไหนนี่มันเป็นแหวนฉันนี่นะคุณย่าจำไม่ได้ว่าคุณย่าได้มอบแหวนวงนี้ให้กับหลานสะใภ้ตอนที่อยู่ในงานแต่งงานแล้วก็รับไหว้เขา ซึ่งอันนี้เราเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยาวๆซึ่งปกติในคนทั่วไปร่างกายจะบันทึกให้ นะสำหรับของที่เกิดขึ้นสั้นๆเนี่ยเช่นล็อกรถแล้วจำไม่ได้หรือว่าเอาอะไรไปแขวนไว้ แล้วก็นึกไม่ออก ซึ่งพวกนี้มันอาจจะเป็นการทำซึ่งมันไม่ได้สม่ำเสมอ ทุกทีอาจจะเอาของไว้ตรงนี้แล้วก็วันนี้เกิดเห็นอ้อมีตรงนั้นเอาแขวนไว้สักหน่อยนึง แล้วก็พอถึงเวลาปุ๊บก็หาไม่เจอว่าเอ๊ะอยู่ที่ไหนเพราะเราไม่ได้บันทึกสิ่งที่เราทำตรงนั้นเนี่ยเอาไว้พอมันไม่บันทึกมันก็นึกไม่ออก นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าอาจจะเกิดขึ้นในคนทั่วไปที่ไม่ได้บันทึก แต่ถ้าหากว่าลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยาวๆอาจารย์คิดว่าพวกนี้น่าจะผิดปกติ ในความผิดปกตินั้นเนี่ยก็อาจจะมาจากหลายเรื่องหลายราวได้ อันที่เราเจอได้ก็คือว่าอาจจะเป็นอาการแรกเริ่มของผู้ป่วยที่เป็นสมองเสื่อม หรือคนไข้บางคนอาจจะมีภาวะที่เลือดไปเลี้ยงสมองช่วงนั้นไม่ค่อยดี หรือมีภาวะที่ความดันต่ำๆแล้วก็เลยไม่ได้บันทึกความจำเข้าไปอันนี้เจอได้ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมาดูกันแล้วไอ้การลืมอย่างเนี้ย มันแก้ไขได้ไหมไอ้ลืมที่เราคิดว่ามันไม่ได้แย่มากเนาะเป็นเจอที่เจอบ่อยๆในคนทั่วไป แก้ได้ค่ะ ปกติแล้วเนี่ยอาจารย์เองก็เป็นคนใจร้อนเหมือนกันทำอะไรก็เร็ว แล้วก็ลืมเหมือนที่พวกคุณเป็นนี่แหละ ไม่ใช่อาจารย์เก่งมาจากไหนหรอก ไอ้ที่เล่าให้ฟังเนี่ยเป็นมาแล้วทั้งนั้น จอดรถมาแล้วเดินลงมาชั้นหนึ่งแล้วอ้าวล็อกรถหรือยังอาจารย์ก็ต้องวิ่งกลับไปดู หรือหลายครั้ง อาจจะแบบว่าเอ๊ะตกลงวันนี้เราจอดรถไว้ที่เสาต้นไหนนะคะไปสรรพสินค้ารู้ว่านี่ต้องจอดชั้น B1 B1 แล้วมันต้นไหน นะคะถ้าไม่ได้จำว่าเสาต้นไหนนี่จบเลยหาไม่เจอเลยเนาะนะคะต้องมานั่งนึกว่าเราเดินผ่านตรงไหนตรงไหนอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย อันนี้แก้ไม่ยาก แก้โดยการตั้งสติให้ดีอย่าให้สติมันหลุดหายไป เวลาที่เราจะบันทึกความจำพอถึงเวลาปุ๊บจอดรถเสร็จดับเครื่องเสร็จเรียบร้อยเราก็อาจารย์จะใช้เวลา1วิ แล้วก็บอกว่าล็อกรถนะพอดีรถอาจารย์ใช้รีโมทอาจารย์ก็บอกล็อกรถนะกดรีโมทไปเราได้ยินเสียงรีโมทมันดังเกริ่มล็อกแล้วแล้วเราก็บันทึกกับตัวเองว่าล็อกแล้ว แล้วเราก็ค่อยเดินจากไป ถ้าเราไม่เอาสติมาใส่ไว้ตรงนี้มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นคุยโทรศัพท์ไปด้วยอะไรด้วยไม่มีวันบันทึกความจำตรงส่วนนี้ได้เลยค่ะ ต้องเอาใจมาใส่ไว้ตรงนี้นะ ส่วนเรื่องความจำอื่นๆที่ผิดปกติเราอาจจะต้องมาลงรายละเอียดกันในคราวต่อไปว่ายังไงดี
เจอความผิดปกติแต่ว่าตอนนั้นก็ไม่เข้าใจว่ามันเรียกว่าเป็นเรื่องอัลไซเมอร์หรือเปล่าก็คือว่า พ่อเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่ามีเพื่อนโทรมาหา ก็เลยถามว่าเพื่อนที่โทรมาเนี่ยชื่ออะไรเบอร์อะไรเขาก็ให้เบอร์เรามาซึ่งเป็นเบอร์มือถือแต่ว่ามันไม่ครบมันหายไปตัวนึง เราก็ถามเอ๊ะมันมีแค่นี้เขาบอกว่ามีแค่นี้ เราก็ถามว่าเขามาเมื่อไหร่เขาบอกอ๋อเขาขับมอเตอร์ไซค์มา เราก็ ขับมอเตอร์ไซค์มา ไปถามแม่เขาบอกว่าไม่เห็นมีใครขับมอเตอร์ไซค์มา หรือว่าพ่อเขาจำผิดอะไรเงี้ยเบอร์มือถือไม่ครบ แต่หลังจากนั้นก็คือมาเจอเพื่อนคนนี้ซึ่งเขาบอกว่าเขาโทรมาแต่เขาโทรเข้าเบอร์02เขาไม่ได้โทรมือถือ เราก็เลยว่าเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรหรือว่าแกจำสับสน เรามันมาตอกย้ำแล้วก็ชัดขึ้นก็มือพ่อขับรถไปทำงานวันเสาร์ คือทำงานกองทัพอากาศ เราก็ราชการเนี่ยไม่ทำวันเสาร์แน่นอนไม่มี overtime เราก็ขับรถกลับมาบ้านบอกว่าเอ๊ะวันนี้วันเสาร์นี่ ชัดเลยก็ มีความผิดปกติแล้วล่ะก็เลยพาพ่อไปหาหมอ หมอก็ตรวจก็เจอว่ามันมีจุดดำที่สมองนะหลังจากทำ MRI หลังจากนั้นก็เริ่มรักษาพ่อมาเรื่อยๆ
นี่เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งนะครับสำหรับผู้ป่วยภาวะสมองเสื่อมที่เคยดำเนินชีวิตประจำวันตามปกติ แต่มีเรื่องที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้น เมื่อพบว่าคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี มีตำแหน่งสูงทางทหาร แต่กลับต้องมาเจอภาวะสมองเสื่อมครับ ในสัปดาห์หน้าจะมาต่อกันนะครับว่าอาการขี้ลืมที่ผิดปกติ หรืออาการอะไรบ้างที่เข้าข่ายภาวะสมองเสื่อม และคุณผู้ชมก็จะได้รู้จักภาวะสมองเสื่อมอย่างถูกต้อง และสามารถที่จะระวังและปฏิบัติตัวได้อย่างเหมาะสมกับการดำเนินชีวิตครับ เพราะคงไม่มีใครอยากสูญเสียความสุขความทรงจำของตัวเองและของครอบครัวที่เรารักไปจริงไหมครับ
สิ่งแรกที่เห็นประจำเลยก็คือถ้าเราจะพูดหรือจะถามอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะเออเออเออเขาไม่สามารถที่จะสื่อสารเราออกมาเป็นคำพูดได้
คุณแม่ชอบมาขอเงินเหมือนเด็กๆวิ่งตามมานึกว่าจะมากอด ขอเงินหน่อยค่ะจะไปซื้อขนม
แต่จานเนี้ยหวานไปนะคะ
หวานไปเหรอ
แกงนี้ก็เค็มไปค่ะ
จริงเหรอ
เฮ้ยแม่คะ แม่ต้มน้ำทิ้งไว้ทำไมคะเนี่ย
แม่ไม่ได้ทำ แม่ไม่ได้ต้มน้ำ
แล้วแม่ไม่ทำแล้วใครจะทำคะ
ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะพบว่ากว่าที่คนไข้และครอบครัว จะมาถึงมือหมอนะคะก็เป็นเวลาหลายปี